โอ้ไม่โดนยกฟิก มาหมดมาหมด5 วิมี ulti 5 วิมี ulti เล่นได้เล่นได้เล่นได้เจ็บเจ็บเจ็บเยอะเจ็บเยอะ มี ulti แล้วมี ulti แล้วมี
กูว่าถึงไว้อะ
ulti แล้ว
เพนออกด้วย
ถ้ามึงจะเอาเพนอะได้นะเว้ยเพื่อนถ้าตามมา
ต้องเสียเวลานะเพลงอะ
ไอ้เหี้ยบินผิดทาง บอกได้ ได้นะได้สองไหวอยู่
เดี๋ยวสวนง่ายกว่า นะครับ
สู้เจ็บแล้ว
โอเค
ได้มา2
มาดิมาดิเราโซนนี้ก่อน
เข้ามาได้ปะ ใครได้ไม่รู้อะ
มีเพลง
ไอ้เพนเข้าเพนเข้า
ดันเพนดันเพน
เกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่เกี่ยว2ตัวอยู่ในพุ่ม
เออ เจ็บสัตว์เลย
<coughs> เอลสูยังฟรีอยู่นะ
โดนโดนโดน
มึงโดน โอ้ยกูโดนเพนเข้ากูเพนเข้ากู
ได้เพนเนี่ย
โดนจู๊กไอ้เหี้ยไอ้หนึ่งโดน
เราชนะ โห
รอ
ไอ้
รอก่อน
หัว
กระสุนเฉียวหน้า ไป โอ้โห อันติล็อก
เพลงหาย
อันติล็อกซี่โอ้เพนมาโบส
เป็นนะ
จุ๊บ
ก่อนเลย
เอาเพนไป มีบินแล้วนะเพื่อน
เนี่ยเพนอยู่นี่ ไล่เพนอยู่ไล่เพนอยู่ เพื่อนๆจะเห็นเพนตรงนี้นะครับ เพน ulti ออกเพน ulti ออกไม่มีล้าง6
ออกไปแล้ว
วิมี ulti
เล็กเล็กซี่เล็กซี่
ระวังโดนดึง
กูไปรับกลางนะ
มึงไปรับกลางก่อนจุมึงอยู่ล่างรอเอามังกรเล็กได้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพนเข้า
โอเค รอดอยู่รอดอยู่ landing
ไอ้เหี้ย
ข้างหน้าน่าจะมีแท็บนะเก็บไหวปะจุ
15 วิมีบิน เก็บแล้วอ่ะ
สวย เจอกันเอ้ยยีน่ามายีน่ามายีน่ามาอย่าไปแกนอย่าไป คุมหน้ายีน่าเลย ล้างให้
ตันตัน
โอ้ยเหี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อมคอสเพย์เฮ้ยเจ็บ
โอเค
เจ็บมาก
ไม่มีวินไม่มีเออมันจับกูอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยีน่าแม่งเอาเกิน เพนอันติยัง โอเคน่าจะอันติแล้วล่ะ
นี่ไง จะตายแล้วเพนอ่ะเออลองโดนยก ยกไม่โดนยกไม่โดนได้ชัดดาวน์อยู่นะ
กูค้นพบ อะไรบางอย่าง
เอ้ยไม่ได้ชัดดาวน์ดิ
อะไรวะ
คือถ้าสมมติว่ากูวาง ulti ไว้อะโรลิออนไม่สามารถจะเอายกเข้ามาในวง ulti กูได้
เห็นแล้วเมื่อกี้
สองรอบละที่มันเป็นแบบเนี้ย
มันโดนอะไรไม่ได้วะ
เอา dark เอา dark เพื่อนเอา dark
แป๊บนึงนะ
กลางปล่อยกูเลยกลางปล่อยกูเลยกลางปล่อยกูเลยไม่ทัน
กู ขอไปดูแลไม่ทัน
เอาได้จริงนะ มันเห็นมาแล้วนะเว้ย
กูเติมอยู่อะ
มันน่าจะมาหมดนะระวังโดนยิง มันมาแล้วมันมาแล้วไม่มีล้างไม่มีล้าง โอ้ไม่โดนยกฟิก มาหมดมาหมด5 วิมี ulti 5 วิมี ulti เล่นได้เล่นได้เล่นได้เจ็บเจ็บเจ็บเยอะเจ็บเยอะ มี ulti แล้วมี ulti แล้วมี
กูว่าผิดไวอะ
ulti แล้ว
เพนออกโดน
ถ้ามึงจะเอาเพนอะได้นะเว้ยเพื่อนถ้าตามมา
ไม่เสียเวลานะพี่
ไอ้เหี้ยบินผิดทาง
บอกแล้วว่าเสียเวลา จะไล่โดนเนี่ย
มันจะมา
มันจะเปิด
ล็อกซี่ไปมันเปิดอยู่มันเปิดอยู่ มันตัวเดียวนะเว้ยมันตัวเดียวสองตัวเอ้ยกู
ไม่มีบินนะมีบินนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ล้าง
เอ็นตาย
เอลสุฟรีเพื่อนกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
รู้แล้ว
เนี่ย
เรารอป้อมเรารอป้อมไหนก็ได้เพื่อน ป้อมนอกปล่อยไปเถอะ
กัน
รอให้โบ๊ทมาได้ยิง ขอแค่เพื่อนกูได้ยิง
ระวังนะ
ยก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 
ไม่ได้
กดได้ ได้นะได้นะสอง
เดี๋ยวสวนง่ายกว่า
ไหวอยู่
ไป
สู้เจ็บมาก
โอเค
ได้มาสองเกี่ยวอยู่เกี่ยวสองตัว
ต่อได้นะต่อได้นะ
กูรอโบ๊ทอ่ะกูรอโบ๊ท
พยายามต่ออยู่
เคลียร์คลิปเรา dark ไหมเพื่อน
เอลสูเอลสูไปแล้วเอลสูไปแล้ว
เคลียร์
ได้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 
ไปมึงตีกันไหวไหมเดี๋ยวกู
มันไปโซนมันไปโซน
ขออนุญาต อันนี้ สวย ทีนี้เรารอกลาง
ดีเฮีย
ให้มันชนไว้ก่อน
กดสปินแล้วมันกดสปินแล้ว
ไปแล้วเพื่อน
เพื่อน
มันจับกูแล้วมันจับกูแล้วมันจับกูแล
อยู่ข้างหลัง้
จะเคลียร์มันจะเคลียร์
ว
เข้าหลัง
ระวังยีนะระวังยีนะ ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนวะไอ้โบ๊ทอยู่ไหนวะ
นี่บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เป็นละ เทียบกูโดน กูจะยืนใกล้ๆมึงไว้มันเข้ามากูจะได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ซ้ายนะระวังนะระวังนะโบอสเดินเดินเลยเดินเลยอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางไว้เพื่อน
ไม่มีบินไม่มีบิน
โอเคถอยพอแล้วพอแล้ว dark ตาย dark ตาย เอ้ยแต่ป่ามันเจ็บนะป่ามันเจ็บใครโดนน่ะ
กู
แข็งแข็งแข็ง
มีแข่งกูมีแข่ง
ไอ้โบสมี
เฮ้ยมันมีเนี่ย จุดมันมีโปรมีโปร
15วิมีบิน
ไอ้เหี้ยดาร์กมึงอึดจังวะ
โดนได้แล้ว
ระวังป่าระวังป่าถอยไหมหรือว่าไง
ถอยได้นะถอยได้เราเสียเนี่ย
ถอยดีกว่าถอยดีกว่าพอก่อนพอก่อนพอก่อน คนเราน้อยกว่าด้วย
คุ้มไหมถือว่าคุ้มอยู่แล้ว
คุ้มคุ้มคุ้มเลย
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
แต่เพื่อนโบ๊ทไปเดี๋ยวกูเคลียร์เว็บนี้กูตามไปเลย
ได้ได้ได้
เรายังไม่ต้องรีบเปิดก็ได้แค่เรามา
เพนไปล่าง
ใช่ ไปให้มันเปิดก่อน
เอสุล่าง
เคลียร์คีปแล้วเราอยู่ใกล้ๆกันอ่ะให้เราไปได้พร้อมกันอ่ะถ้าเดี๋ยวไปทีละคนแม่งจะ
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่
รอนะรอนะ
อยู่ล่างเนี่ยอยู่ล่างเนี่ย
รีบนะ เฮ้ย
โจโจจีนโจโจจีนโจ
ไอ้โจไอ้เยอะโจ
ได้ได้กู
ไอ้เหี้ยกูเพื่อนตกไปเลย
อยู่มีความเกิดอะ
มาทางนี้ออกได้
อืม สวย
แต่เราแย่งดาร์กไม่ได้แล้วนะ
เพนเจ็บ เฮ้ยได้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 อันนี้ได้
โอ้ยข้างบนเจ็บมาก
อ่ะงั้นมา
เรา รี
มันเจ็บมากอะ
เพนเจ็บเรา4-5เพื่อน จะเล่นหรือเปล่า
เดี๋ยวกูขอเติมเลือดก่อนเดี๋ยวกูไป
จับแล้ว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 
กูกำลังไป
มีบินนะมีบินนะ
เฮ้ยเอลสุอยู่เอลสุฟรีอยู่
เพนจะเข้าเพื่อน
เดี๋ยวกูไปเข้าให้เอลสูอะ
กูไม่มีกูมีเกาะเกิดนะ แต่ว่ากูไม่มีอันติให้พวกมึง
นี่ไงเพื่อนตายแล้ว
โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูมีเกาะเกิดไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ปลาเจ็บมากปลาเจ็บมากปลาเจ็บปลาเจ็บ
เอลสูอยู่พุ่มนะ เอลสูอยู่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอลสุกลับ
นี่ยาเมดอยู่นี่
เอลสูเจ็บเอลสูเจ็บ ได้ปะ
น่าจะได้นะ
โอ๊ยกูจะแตกแล้วนะเพื่อน
โดนโบสยังไงได้
ต้องสลับกันแทงต้องสลับกัน
ไอหนึ่งถอยไอหนึ่งถอยไอหนึ่งถอย
เล่นหนึ่งกลับบ้านเลยหนึ่งกลับบ้านเลย
ถอยละ
เฮ้ยเมดมาเมดมามีพันนิดป่ะ โอเค
ไม่มี
กลับกลับกลับรีเลยรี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 
ตอน
เฮ้ย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เอากูทัน
เยนา
เจ็บอยู่
กู
ด้านล่าง
เจ็บอยู่
ไปกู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 ไป
เยนาด้านล่าง
เพนเข้าเพนเข้าหลังเพนเข้าหลัง
เพนอันติออก
เพนมาตัดกูเพนมาตัดกูเพนมาตัดกูตัดกูพวกมึงระวังเพนเข้าหลังนะ
เจ็บแล้ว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 
เคเคเค ไอ้โบอสอยู่ตรงกลางคลิป
ไหวนะล่างอะ
ไหวเปล่า
ไปไปไป
แน่นะกูขอเจ็บ
5 วิมีบินเข้าไปตีเลยเข้าไปตีหน่อย เจ็บมาแล้วเจ็บมาแล้วเมย์กดแข็งเมย์กดแข็ง ยกยกเพื่อนยก
เข้าหลังเข้าหลัง
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกดแข็งไม่ทัน
ถอยกูไอ้จุกูถอยว่ะ
จุดจุดถอยจุดเฮ้ยได้เมดว่ะดัก
โดนตันโดน
ดีนาเจ็บนะเว้ย
เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนไอ้จูเจ็บ
ไอ้จูเสียก่อเกิด
บังก่อน
โอเค
เอออย่าขมุนได้
หนึ่งหนึ่งรีหนึ่งรีหนึ่งรีเราเจอดาร์ก สี่ห้า
ไม่ได้ ยังไม่ได้เช็คแท็บตรงนี้นะ
นี่มีแท็บตรงนี้
โอเค
โอเคแท็บหายละเฮ้ยมันจะเอากู
เอ้ยได้นะ
ไปทันไหมเนี่ยกูไปทันไหมเนี่ย แตก
เกิด
เกิดนะ นะเกิดนะ
เกิด แตกเลย ดักเลยดักเลยดักเลยเปิดเลยเปิดเลยโซนให้
เล็บเล็บเลย
ไอให้หนึ่งแทงให้หนึ่งแทงให้หนึ่งแทงหนึ่งเลือดเยอะสุด
อืม
มานะ
นี่อ่ะ กูรอบินแล้วกันถ้ามันยกเนี่ย
ลอซี่
เฮ้ยมันวางแถบมันวางยกมันยางยก
โอ้ย กูอันติไม่ออกเพราะว่ากูตายพอดี
กูได้กูได้กูได้
ซี่เกิดลอซี่เกิด
ไม่ได้แล้วเหรอ
เพนเกิด
เล่นจะโดน
เอีย เฮ้ยบอสได้บอสเออ ทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยแก่นต้องรับต่อแก่นต้องรับต่อ
ตอบเสร็จก็ยอมตอบเสร็จก็ยอมตอบเสร็จก็ยอมสวย
เออ
บ้าเลยแต่ไม่เห็นด้วย
เอ้ยยีน่า
จะตายห่าใช่ไหม
โบทไม่ต้องเคลียร์โบทไม่ต้องเคลียร์เติมเลือดเลยไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์
มันมีฟิกมันมีฟิก
เดี๋ยวรอให้เวฟถึงนี่ก่อนแล้วค่อยเคลียร์กลาง
คือถ้า
ไอ้เหี้ยมันต้องเคลียร์ก่อนวะ
ต้อง
โอเคโอ
ต้อง
เอา
เคปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เคลียร์ก่อนวะ
ไม่งั้นก็จับมันตายอ่ะ
ไม่
เฮ้ยเพื่อน
ดักเราเดินไปแล้วดักเราเดินไปแล้วเราขวาเลย
ถ้าสมมติว่า dark เข้าแล้วกูเปิด ulti แล้วพวกมึงอยู่ในวงกูแล้วไปตีป้อมอ่ะมันจะได้ปะวะ
น่าจะได้แต่มันตัดคลิปหลังอะเพื่อน
เรื่องของมันกูเอา dark tank
กูเล่นไอ้โบ๊ทเองกูเล่นไอ้โบ๊ทเอง
เฮ้ยโบสมา
เฮ้ยมึงต้องมาดิมึงต้องมาดิ
โบส
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เนี่ย dark จะเข้าแล้ว
แกเข้าหลังอะ
dark จะเข้าแล้ว dark จะเข้าแล้วเข้าไปตีป้อมหน่อยเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตายหมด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 
โบสตีป้อมเลยโบสตีป้อมเลย
ป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
กูรับไปสองกูรับไปสองเยอะ
เออไอ้เฮีย
เออแค่นั้นแหละ
เหี้ยไงล่ะไอ้เหี้ยจะลุมกู โดนกูดึง
ตึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็โอเค 120,000ก็โอเค